นิทานเรื่อง นกกระจอกกับสุนัข สุนัขเลี้ยงแกะมีเจ้านายที่ไม่ดูแลมัน แต่มักจะปล่อยให้มันหิวโหยมากที่สุด ในที่สุดเขาก็ทนไม่ได้อีกต่อไป เขาจึงรีบวิ่งออกไปด้วยอารมณ์โศกเศร้าเสียใจยิ่งนัก ระหว่างทางเขาพบนกกระจอกตัวหนึ่ง ซึ่งพูดกับเขาว่า เพื่อนเอ๋ย ทำไมเจ้าเศร้าจัง สุนัขพูด ฉันหิวมาก และไม่มีอาหารกิน ถ้าเรื่องแค่นั้นนะ นกกระจอกตอบ ไปเมืองถัดไปกับฉัน แล้วจะพบอาหารมากมายให้กับเธอ ทั้งสองจึงพากันเข้าไปในเมือง เมื่อผ่านร้านขายเนื้อ นกกระจอกจึงพูดกับสุนัขว่า ยืนอยู่ที่นั่นสักครู่หนึ่ง จนกว่าฉันจะจิกเนื้อลงไปให้หนึ่งชิ้น นกกระจอกจึงเกาะอยู่บนหิ้ง และดูให้ดีก่อนว่ามีใครแอบดูเธออยู่หรือเปล่า เธอจิกและข่วนสเต็กที่วางอยู่บนขอบชั้นจนในที่สุด มันก็ตกลงมา จากนั้น สุนัขก็งับมันและตะเกียกตะกายไปที่มุมหนึ่ง ซึ่งในไม่ช้า มันก็กินจนหมด นกกระจอกว่า เอาละ ถ้าเจ้าต้องการ เจ้าจะมีมากกว่านี้ งั้นมากับฉันที่ร้านถัดไป แล้วฉันจะจิกสเต็กให้อีกชิ้นหนึ่ง เมื่อสุนัขได้กินสิ่งนี้แล้ว นกกระจอกก็พูดกับมันว่า เพื่อนที่ดีของฉัน ถ้าเธอกินอิ่มแล้ว ฉันมีเนื้อให้เธออีกมากมายเลย เขาตอบว่า แต่ฉันอยากจะกินขนมปังสักชิ้นหนึ่งหลังจากนี้ งั้นมากับฉันสิ นกกระจอกพูด และในไม่ช้า คุณก็จะได้ในสิ่งนั้นเช่นกัน เขาจึงพามันไปที่ร้านขนมปัง และจิกม้วนกระดาษสองม้วนที่วางอยู่ตรงหน้าต่าง จนมันล้มลง ขณะที่สุนัขยังอยากได้อีก เธอก็พาเขาไปที่ร้านอื่น และจิกลงไปให้เขาอีก เมื่อกินหมดแล้ว นกกระจอกก็ถามว่า อิ่มหรือยัง ใช่ เขาพูด และตอนนี้เราออกไปเดินเล่นนอกเมืองกันสักหน่อยดีกว่า เขาทั้งสองจึงออกไปตามถนนหลวง แต่เนื่องจากอากาศอบอุ่น พวกเขาไปได้ไม่ไกล ก่อนที่สุนัขจะพูดว่า ฉันเหนื่อยมากเลย ฉันควรจะงีบสักหน่อย อืม ก็ดีนะ นกกระจอกตอบ ถ้าเช่นนั้น ในระหว่างนี้ฉันจะเกาะพุ่มไม้นั้นรอท่านอยู่ละกัน ดังนั้น สุนัขจึงนอนเหยียดยาวบนถนนและผล็อยหลับไป ขณะที่เขาหลับอยู่ มีคนขับรถม้า มีม้าสามตัว ลากเกวียนบรรทุกไวน์มาสองถัง นกกระจอกเห็นว่าคนขับรถไม่หลีกทาง แต่จะเดินไปตามทางที่สุนัขนอนอยู่ เพื่อที่จะขับทับเขา นกจึงเรียก หยุด หยุด มิสเตอร์คาร์เตอร์ มิฉะนั้นจะเกิดเหตุร้ายสำหรับคุณ แต่คนขับรถบ่นกับตัวเองว่า แกทำให้ฉันแย่และช้ากว่าเดิมอีก แกมาขวางฉันทำไม ฟาดแส้ของเขาและขับเกวียนไปทับสุนัขที่น่าสงสาร จนล้อรถทับหมาจนตาย นั่นไง นกกระจอกร้อง เจ้าคนใจร้าย เจ้าฆ่าสุนัขเพื่อนข้า เจ้าฟังที่ฉันพูดนะ การกระทำของเจ้านี้จะทำให้เจ้าต้องเสียหายกับทรัพย์สินของเจ้าทั้งหมด เจ้าทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เจ้าทำร้ายเพื่อนของเรา นกกระจอกพูด เจ้าเป็นแค่นกตัวเล็กๆ จะทำอันตรายอะไรกับฉันได้ และเขาก็ไม่สนใจ เขาขับเกวียนผ่านไป แต่นกกระจอกก็มุดเข้าไปใต้เกวียน และจิกที่ก้นถังใบหนึ่งจนถังเกิดรูรั่ว แล้วไวน์ก็หมดโดยที่คาร์เตอร์มองไม่เห็น ในที่สุด เขาก็มองไปรอบๆ และเห็นว่าเกวียนกำลังมีน้ำหยดมาตลอดทาง และถังก็ว่างเปล่า โอ้ ฉันช่างโชคร้ายเสียจริง เขาร้องไห้ ยังไม่สำนึกอีก นกกระจอกพูด ขณะที่เธอบินขึ้นไปบนหัวม้าตัวหนึ่ง และจิกมันจนม้าตกใจและเตะขาดีดไปมา เมื่อคนขับรถเห็นเช่นนี้ เขาก็ดึงขวานออกมา และเล็งไปที่นกกระจอกหมายจะฆ่ามัน แต่นางก็บินหนีไป และขวานก็ฟาดเข้าที่หัวม้าผู้น่าสงสารอย่างแรง จนม้ามันล้มลงตาย โอ้ ข้าช่างโชคร้ายเสียจริง เขาร้องไห้ ยังไม่สำนึกอีก นกกระจอกกล่าว ขณะที่คนขับรถไปกับม้าอีกสองตัว เธอก็ย่องเข้าไปใต้เกวียนอีกครั้ง และจิกก้นถังใบที่สอง จนถังไวน์น้ำหมด เมื่อคนขับรถเห็นสิ่งนี้ เขาก็ร้องออกมาอีกครั้งว่า ทำไมฉันเป็นคนโชคร้ายเช่นนี้ แต่นกกระจอกตอบว่า ยังไม่สำนึกอีก และเกาะอยู่บนหัวม้าตัวที่สอง และจิกบนหัวม้าไปอีกด้วย คนขับรถวิ่งเข้ามาและฟาดเธออีกครั้งด้วยขวานของเขา แต่เธอก็บินหนีไป และแรงปะทะก็ตกใส่ม้าตัวที่สอง และม้าก็สิ้นใจทันที โอ้ ข้าช่างโชคร้ายเสียจริง เขากล่าว ยังไม่เพียงพอกับความใจทรามของเจ้าหรอก นกกระจอกกล่าว และเกาะอยู่บนม้าตัวที่สาม เธอก็เริ่มจิกหัวม้าอีก คนขับรถโกรธมาก ก็ตีนกกระจอกอีก โดยไม่ได้ดูว่าเขาตีไม่โดนนกเลย แต่ฆ่าม้าตัวที่สาม เหมือนกันกับอีกสองตัว โอ้ อนิจจา ชีวิตฉันช่างน่าเวทนาเหลือเกิน เขาร้องไห้ นี่ยังไม่เท่าความชั่วร้ายของเจ้าหรอก นกกระจอกตอบ ขณะที่เธอบินไป บัดนี้เราจะก่อความวิบัติและลงโทษเจ้า ที่บ้านของเจ้าเอง คนขับรถถูกบังคับให้ทิ้งเกวียนไว้ข้างหลังในที่สุด และกลับบ้านด้วยความเดือดดาล อนิจจา เขาพูดกับภรรยาว่า โชคร้ายอะไรเกิดขึ้นกับฉัน เหล้าองุ่นของฉันหกหมด และม้าของฉันก็ตายทั้งสามตัว โอ้ อนิจจา สามีเธอตอบ มีนกชั่วร้ายเข้ามาในบ้าน และยกขบวนพากองทัพนกด้วยมากมายเลย ฉันเห็นว่าพวกมันมาบนข้าวของเราที่ห้องใต้หลังคา และกำลังกินมันจนหมด ภรรยากล่าว สามีวิ่งหนีขึ้นไปชั้นบน เห็นนกหลายพันตัวนั่งกินข้าวอยู่บนพื้น โดยมีนกกระจอกอยู่ท่ามกลางพวกมัน โอ้ ข้าช่างโชคร้ายเสียจริง คาร์เตอร์ร้องไห้ เมื่อเห็นว่าข้าวใกล้จะหมดแล้ว นี่ยังไม่เท่าความชั่วร้ายของเจ้าหรอก นกกระจอกกล่าว ความโหดร้ายของเจ้าจะทำให้เจ้าเสียชีวิต และเธอก็บินออกไป พนักงานขับรถเห็นว่าเขาได้สูญเสียทุกอย่างที่เขามีไปแล้ว จึงลงไปในครัวของเขา เอาแต่นั่งโกรธบึ้งตึงอยู่ที่มุมปล่องไฟ แต่นกกระจอกนั่งอยู่นอกหน้าต่าง และร้องว่า คาร์เตอร์ ความโหดร้ายของเจ้าจะทำให้เจ้าเสียชีวิต เขากระโดดขึ้นด้วยความโกรธ คว้าขวานขว้างไปที่นกกระจอก แต่มันไม่ถึงเธอ และทำหน้าต่างแตก นกกระจอกกระโดดเข้ามาเกาะอยู่บนที่นั่งริมหน้าต่างแล้วร้องว่า คาร์เตอร์ เจ้าจะต้องเสียชีวิต จากนั้นเขาก็กลายเป็นบ้าและตาบอดด้วยความเดือดดาล เขาฟาดที่นั่งริมหน้าต่างอย่างแรง จนมันหักเป็นสองท่อน และเมื่อนกกระจอกบินจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง คนขับรถและภรรยาของเขาก็โกรธจัดจนทำลายเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดของพวกเขา แว่นตา เก้าอี้ ม้านั่ง โต๊ะ และในที่สุด ผนัง โดยไม่โดนนกเลย ในที่สุดพวกเขาก็จับนกได้ และภรรยาก็พูดว่า ฉันจะฆ่ามันเลยดีไหม ไม่ เขาร้อง นั่นง่ายเกินไป เธอจะต้องตายอย่างโหดร้ายยิ่งกว่านั้นมาก ฉันจะกินเธอ แต่นกกระจอกเริ่มกระพือปีก ยื่นคอออกมาและร้องว่า คาร์เตอร์ เจ้าจะต้องเสียชีวิต เขาไม่สามารถรอต่อไปได้ เขาจึงให้ขวานแก่ภรรยาของเขา แล้วร้องว่า ภรรยาเอ๋ย จงตีนกและฆ่ามันเสียด้วยมือของเจ้า และภรรยาก็เฆี่ยนตี แต่เธอพลาดเป้า และตีศีรษะสามีของเธอจนเขาล้มลงตาย และนกกระจอกก็บินกลับบ้านรังของเธออย่างเงียบๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และไม่ควรเบียดเบียนชีวิตใคร